คุณแม่สังวาลนี่ก็ไปที่คลองตาล ไปเห็นเขาเชิดหุ่นที่นั่น แม่ก็ชอบใช่ไหม ก็ไปลักจำมาเพราะว่าบ้านเรานี่เป็นหัวหน้าลำวงอยู่แล้วคณะลำวง เมื่อก่อนนี้ดังในด้านหุ่นกระบอก แล้วหุ่นก็มาตั้งอยู่ถ้าเรามาให้ถึงนี้เสียเผื่อเขาจะมีคุณค่าใครมาก็ได้มาเห็น แต่ถ้าอยู่กับเราเนี่ยก็นอนอยู่ในหีบซึ่งมันไม่มีอะไรเลย จะกล่าวกับ จับความ ไปตามเรื่องถึงบาทเบื้องผมเมต พระเชษฐา องค์อภัยมณี ศรีโสภาตกมาอยู่ในคูหา เอ้ยมาช้านานตกมาอยู่ในคูหา มาช้านาน โอ้โหแม่ก็กว่าท่านจะเสียท่านก็อายุ91แล้วค่ะ หุ่นนี่มันก็ต้อง100 กว่าแล้วค่ะ หุ่นทุกตัวนี่มีชีวิตเลยยิ่งตัวพระตัวนางเนี่ยจะบอกให้เรารู้เลยว่าเขาจับเขาเนี่ยเขามีชีวิต ถ้าใครสามารถสานต่อได้เราดีใจ เพราะเราก็ไม่อยากให้สูญไป แต่สำหรับเราเราทำไม่ได้ ดีใจนะคะที่มีคนคิดถึงคุณค่าของหุ่นกระบอกของเราเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่สามารถจะถ่ายทอดได้ก็ยินดีค่ะ โคตรเหง้าเราเท่